ฮัลโหล say hi ครับ สวัสดีครับ ก็มาเอา น้องเวิร์ม น้องเวิร์มไส้เดือนพัน อาร์ เอฟ นะ เอามาลองใส่กระมัง ก็ซื้อมาเหลืออยู่สามใบ ร้านนี้โหดนิดนึง เอาไปยี่สิบห้าบาท อันนี้ผมแช่ไว้หลายวันแล้วนะ ก็แต่ก็เป็นอันนี้เป็นขี้วัวบ้าน ไม่ใช่ขี้วัวนมนะฮะ ก็ เอ่อ มั่นใจได้ว่าไม่มีโซดาไฟ กระมังผมได้มาสามใบ ผมก็เจาะทำการเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตามที่เห็นเนี่ย ครับผม การเจาะถ้าเราไม่มีสว่านเราก็ใช้เหล็กหรือตะปูนะฮะ ใช้คีมหนีบตะปู เอ่อ ใช้เทียน จุด หรือใช้เตาก็ได้ฮะ เตา ก่อไฟเจาะไว้ ใช้ตะปูสักสองสามตัวนะ โยนใส่ไว้แล้วก็หนีบขึ้นมากดเอากดเอานะฮะ พยายามกดจากข้างในออกมาข้างนอก มันจะได้ไม่มีรอย ออกมา เออ แล้วก็มีเทคนิคนิดนึงก็คือ ให้เจาะตามสันตรงนี้นะฮะ เพราะว่า น้ำมันจะ มันจะลงมาอยู่ประมาณตรงตรงร่องนี้พอดี เนี่ยฮะ น้ำจะอยู่ตรงร่องเนี่ย มันก็จะไหลออกไป อ่ะ ก็ มูลที่ได้มา ที่ที่ผมทำไว้ก็ ยังไม่ อันนี้นะ แต่นี่คือที่คลิปก่อนก็คือ ล้างแล้วเอาขึ้นมา ก็มาบี้ให้มันละเอียดนิดนึง อันนี้คือหนึ่งกิโลที่ผมได้มาหนึ่งกิโลก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วน สี่กระมัง กระมังละสองขีดครึ่ง ก็มีซื้อ ใบคิงมา ก็หนึ่งใบ สองใบ สามใบ แล้วก็สี่ใบที่ ที่ไว้ ข้างหลังเมื่อกี้นี้ ก็ นั่งบี้หน่อยฮะ ให้มันละเอียดนิดนึง ตอนแรกๆก็แหยงแยงมือนะ พอดีถ่ายไปก็พูดไปมันก็เลยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือฮะ พอดีไม่ได้มี อืม นะ เราเราทำตรงนี้ยังไงก็ต้องสัมผัส กับพวกนี้อยู่ดีอะ พวก สังเกตดู เอ่อ ไส้เดือนชุดนี้ เอ่อ มูล มูล เรียกอะไร backing bedding bedding เออ เรียก bedding มันจะมีมูลแกะอยู่ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ มูลแกะ ผมก็แช่ เอามาผสมกัน ตอนแรกผมใส่ลงไปใน ใน เอ่อ นะฮะ ลังเหลืองๆอันนั้นน่ะ พอดีผมเอามาเปลี่ยน ก็ว่าลองดูสัก สักหน่อย ก็ลงทุนไปที่กระมังนี่ เอ่อ เจ็ดสิบห้าบาท แล้วตัวพันไส้เดือนหนึ่ง หนึ่งกิโลก็ เอ่อ ห้า ร้อยบาท แล้วก็ ซื้อ ซื้อเบกดิ้งเข้ามา หกกิโล กิโลละสิบ เอ็ดบาท ก็ หกสิบหกก็เขาห้าสิบห้านะฮะวันนี้ก็แถมมาโลนึง ก็ห้าสิบห้าบาทก็รวมแล้วก็ห้าร้อย หกร้อยหกร้อยกว่าบาทครับหกร้อยกว่าบาท ลงลงข้างล่างก็อยู่ที่หกร้อยกว่าบาท ก็ นี่ฮะ เดี๋ยวผมก็ลงตรงนี้ไปก่อนบี้บี้ บี้ให้มันไอ้นี่หน่อยผมไม่ตัดคลิปนะครับเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็น ก็เดี๋ยวผมจะลอง เอา ทำให้ดูกระมังหนึ่งก่อนแล้วกันที่เหลือก็ ประมาณแนวๆนี้ฮะ ไอ้ ไอ้ ที่ผมเจาะนั่นมันก็ยังต้องเอามาลบเหลี่ยมเหมือนกันนะรูมันขึ้นมาก็ใช้มีคัตเตอร์หรือใช้กรรไกรคมๆอะฮะลบเหลี่ยม นี่ก็ลองดูแค่นี้ก่อนแต่น่าไม่น่าจะมีปัญหานะพอจับดูแล้วรู้สึกว่าความร้อนของของมูลวัวไม่มี แล้วพอดี เราซื้อ bedding เข้ามาด้วย นี่ฮะอ่ะเอาแค่นี้ก่อน เขาเขาบอกว่าอะไรนะให้เจาะตรงกลาง ให้เจาะตรงกลางหน่อย ตามสูตรเขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ฮะ ก็ มันมี มันมีเอาหมดไปเลยก็ได้ มันมี เอ่อ bedding เก่าที่เขาติดมาให้ เออซื้อเข้ามาซื้อเข้ามา เดี๋ยวผมก็จะมาผสมปนลงไปนี่ฮะ อ่ะนี่ ก็ได้มา นี่ฮะห้าสิบห้าบาท เขาแช่น้ำไปแล้วก็เนี่ยฮะตาม ตามที่เห็นเนี่ยฮะ อืม ของเขาก็จะซุยคนละสีนะคนละสีเลย